นี่ง่ายสุดแล้วนะ
อ๋อ
เปลี่ยน ผ้าถุง
ไม่ใช่
ผ้าขนหนู ผ้าโพกหัว
ไม่ใช่
เอ็มมึงช่วยกูหน่อย
อันเนี้ยนะอันเนี้ยทำให้เราดูโง่นะครับเนี่ย
วันนี้เราจะให้ทุกคนมาแปลภาษาเหนือ
คืออะไรอ่ะ
แปลเหรอ
คือต้องกด
ก็คือคำนี้อ่านว่าในหมวดภาษาเหนือ
คือต้องกดกระดิ่งเหรอ่ะ
ใช่เราต้องแย่งกันกด
ใช่เราถึงจะตอบ
เออ
ยัง
โหเสียวเลย
คำแรกค่ะ ผ้ายาง อ๋อลืมบอกอยู่ในหมวดของใช้
ผ้าถุง
no
ผ้ายาง ให้กดให้ไหม
อ่ะกดดิกดกดกด
ไม่ กำลังทำอะไรอยู่
ของใช้ใช่ไหม
ใช่ของ
อยู่ในตู้เสื้อผ้า
แต่ อยู่ในตู้เสื้อผ้าไหมไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าแต่ว่าเป็นเครื่องแต่งกาย
อ่ะถามก่อนถามก่อนนะ
เออ เล็กหรือใหญ่
แล้วแต่ตัวคุณ ถ้าของเด็กก็เล็ก ใช้แค่บางโอกาสดีกว่า
ผ้าถุงครับ
ฉันตอบไปแล้วไงอัน
เขาตอบไปแล้ว
เขาตอบไปแล้ว
แรกเลย
คุณพี่ คุณพี่ ผ้าชุดเดท
ชุดเดรส
ไม่ยังไม่ใช่ค่ะ
จะไม่ชุดเดรสด้วย
แต่ส่วนใหญ่ความยาวจะประมาณชุดเดทต้องสวมจากหัวลงมา
ถ้าตอบว่าถุงยางนะ
ไม่ใช่
มันต้องมีศัพท์พิเศษด้วยป่ะเนี่ยแบบมันคือแบบ
เนี่ยผ้ายางอ่ะคือศัพท์ทางนั้นเขาเรียกว่าผ้ายางสิ่งนี้คืออะไร
แล้วกูจะไปรู้ภาษากลาง
ก็นี่ไงมันก็
ก็ถามได้ไงถาม
เย็น
มันเลยถามว่าคำนี้อ่านว่าอะไรไง อันเนี้ยนะอันเนี้ยทำให้เราดูโง่นะครับเนี่ย
ใช้เป็นบางฤดูอ่ะ
ใช้เป็นบางฤดู
ใช้เป็นบางฤดู เสื้อกันฝน
ถูกต้อง มีดยับ
อีโต้
มีดปอกผลไม้
ไม่ใช่
กรรไกร
ถูกต้องกันไกร
คือไงวะมีดยับ
ยับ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 
มีดยับไง ยับยับยับ
ยับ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 
มันคือทับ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 อะไร
กูชักอยากจะโทรไปหาคนภาคเหนือ เพื่อถามเรื่องนี้นะ
ศาสตร์ นี่ง่ายสุดแล้วนะ
อ๋อ
นี่ง่ายสุดแล้วนะแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยน
เสือว่ะ
ถูกต้อง
<laughs>
อะไรนะ
เสือเสือ
เสือ
เสือปูนั่ง
เสือ
จอง
จอง
อ่านถูกป่ะ
ไม่มีใครแย่ง
เหมือนถ้วยปะจองอ่ะ
no ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ใกล้เคียงด้วย
ต้องถามคำถามนี้แล้ว
อ่ะเล็กหรือใหญ่
เล็กหรือใหญ่ ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
ถามโคตรไม่มีสาระเลย
ตอนนี้กูอยากเปิด Chat GPT มาก
มีหลายขนาดอ่ะ
ไม่ไม่
มีหลายขนาดด้วย
มีหลายขนาด
ไม่
จองเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่นอกบ้านใช่หรือไม่
ใช่เอาไปใช้นอกบ้านคล้ายๆกับข้อแรกเลย
ล่มมะ
ถูกต้อง
มึงนี่มามืดจริง
อ๋อเออจอง
เออ
ๆมึงนี่มามืดจริง
ปักกะตือ
เล็กหรือใหญ่
<laughs> กูเหนื่อย
อยากจะบอกว่าทุกข้อมันก็มีหลายขนาดอะ
ทำไมเหรอการถาม
อยู่ในครัวไหม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ในครัวค่ะ
อยู่ในห้องไหนบอกมาเลยดีกว่า
เออห้องไหน
เขาให้เราถามไง
ไม่ต้องถาม
อืม
เอาใบ้เลยนะอยู่ในห้องเรียน
กระดาน
ไม่ใช่
ตื่น
กบเราดินสอ
ไม่ใช่
สมุดครับ หนังสือ
เอาดูได้
ไล่ไปไล่ไป
อะไรทุกอย่าง
หม้อขาว
หม้อ
หม้อนึ่ง
ซึ้งอ่ะซึ้งอ่ะตอบซึ้ง
ก็มหนึ่งกับซื้ออันเดียวกัน
หม้อดินเผา
คุณอย่าไปยึดติดกับคำว่าหม้อ
ตอบดิ
กระทะ
ถูกต้อง
นั่น
เกินคาดทุกคำ
หลัว
หัว
ในครัวปะในครัวปะ
ในครัวใช้ในครัวแบบสมัยก่อน
เตาอังโล
ไม่ใช่แต่ใกล้เคียง
เตาโอโล
เป็นวัสดุเป็นของใช้ที่แบบว่าสามารถใช้กับของพวกนี้ได้อังโลแล้วต้องใช้อะไรกับอังโลบ้าง
อ๋อฟืน
ถูก
เออ
นะฟืนไง
คือหลัวคือฟืนเหรอ
ใช่ก็คิดว่าหลัวก็คือผัวก็เลยตอบไป ก็มันใช้ได้เหมือนกัน จอน
ในครัวไหม
ไม่ใช่อยู่
ใช่ในครัว
ในครัวอีกเหรอ
อ่านออกเสียงดีๆ
ช้อน ช้อน
ใช่แต่ว่าช้อน
กูจะตอบช้อนเหมือนกัน
เอาจอร์ดมา
ต่อช้อนหน่อยครับต่อช้อนหน่อย
จอนมา ขอจอนหน่อย
กับไฟ กับไฟ
ปลั๊กไฟ
ไม่ใช่
ไฟแช็ก
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงมากๆถูกต้อง
ไม้ขีด
ไอ้ที่เอ็มนี่แม่งตัวฉวยโอกาสเลย จริงๆ
แก่นครก
ถ้า คกตำข้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ซ้อมมือไม่ใช่อ่ะ
แต่ใกล้เคียง
กูรู้แล้วคืออะไร
ตาก
ถูกต้อง
เออ ผัก
อ๋อแก่น
แก่นโคกไง
แก่นแก่นไง
ใส่
แอล
เหมือนคำใต้อ่ะ
อ่ะ
ตอบนะ
ตอบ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 
อ่ะ
เข็มขัด
ถูกต้องค่ะเข็มขัด
สายเอวอ่ะ
ใส่เอว
สายเอวอ่ะ
ผ้าตุ้ม
ผ้าถุง
ไม่ใช่
ผ้าขนหนู ผ้าโพกหัว
ไม่ใช่
เอ็มมึงช่วยกูหน่อย
กูไม่รู้กูได้เยอะแล้วอยากให้คนอื่นตอบแล้วตอนเนี้ย
แต่มีคำว่าผ้าแต่มีคำว่าผ้า
ผ้าเช็ดหน้า
ไม่ใช่ค่ะ
กางเกงใน ตุ้มไง ตุ้ม
ไม่ใช่
อยู่ในห้องน้ำซะส่วนใหญ่
ผ้าขนหนู
ก็กูตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอผ้าขนหนู
มันจะเรียกว่าผ้าขนหนูได้ไหม
มันก็เหมือนผ้าเช็ดตัวมั้ง
เออ
เอ่อ
มันคือผ้าอะไร
อ้าวกูตอบไปแล้วไม่เหรอ
ตอบไปแล้ว
เราตอบผ้าขนหนูไง
ผ้าขนหนู
คำตอบมันคือผ้าเช็ดตัวแต่เราไม่รู้ว่าแบบผ้าขนหนู
มันก็เป็นผ้าขนหนูได้
ว่าเดียวกัน
ผ้าขนหนูก็ถูก
แล้วผ้าขนหนูกับผ้าเช็ดตัวมันก็คือผ้าเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อัน ไม่ใช่ไง
เออให้คะแนนขาวเลยนะงั้นอ่ะ
ผ้าตวบ
ไปเสริมหน้าหนู
ผ้ารัดตัว
ไม่ใช่ครับ
ใช้กับร่างกายไหม
ใช้กับร่างกายได้
เอาใช้กับร่างกาย
ได้กับร่างกายได้เหรอ
ร่างกาย
ผ้าเช็ดตีน
ไม่ใช่ผ้าเช็ดตีนนะ
อันนี้ผืนใหญ่
ผืนใหญ่
อืม
ผืนใหญ่พรม
ไม่ใช่
ผ้าพรม
ผืนใหญ่
ผ้าผวน
ไม่ใช่แล้วอันนี้เอาหาแล้ว
ไม่ก็ไม่รู้จักผ้าผวนเนาะ
ไม่
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ผ้าผวนเหมือนผ้านวมอ่ะมันเรียกผ้าผวนผ้าผวน ย่าพี่เรียกผ้าผวนเหมือนผ้าห่ม
อยู่ในห้องนอนไหม
อยู่
คืออันนั้นไหม
ใช่
เออ
<laughs> ก็คือตอบถูกแล้ว
ผ้าผวนไงเออก็คือผ้าห่มไง
อ๋อผ้าห่มโอเค
เออ
ถูกไหม
ถูกให้ผ้าห่มผ้าห่ม
เออให้เขาเลยเพราะเขาคิดอยู่ว่าคือผ้าห่ม
อะไรเนี่ย
น้ำคูยาคูครับ <laughs> อยู่ในครัวใช่หรือไม่
อยู่ในครัวก็ได้อยู่ในห้องน้ำก็ได้อยู่หน้าบ้านก็ได้อยู่หลังบ้านก็ได้
โอ่งเหรอ
ไม่ใช่
ตอบ
ก๊อกน้ำไม่ใช่
ไม่ใช่ แคตตากรีเดียวกัน
ขวด
เล็กไป
เล็กไป
เล็กไปเหรอ
อ่ะรู้แล้วตอบเลย
โอ่ง
โน
โอ่งอะไร
ตอบมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า กะละมัง
อ่ะให้กระมังเพราะจริงๆแล้วมันเป็นถังน้ำแบบ แคบ
แคบ
แคป
น่าจะเคยได้ยินคำว่า
เฮ้ย
ไขมัน
ไขมันหมูเหรอ
ก็แค
ไม่ไม่
ปหมูไง
อันนี้มันหมวดของใช้
อ๋อ
ของใช้
อันนี้คือหมวดของใช้
เหรอ
อันนี้ตอบตาใสเลย แคปนี้
เอาไว้เก็บอะไรไหม
เคลื่อนที่ได้ใช่หรือไม่
คนสามารถทำให้สิ่งนี้เคลื่อนที่ได้
น้ำหนักเบา
เบา
เบาด้วยแต่ถ้าตอบมาเป็นตู้กูจะทุบให้
แต่มัน
เป็นของที่ติดตัวไหมติดอยู่ในร่างกายเราไหม
อ๋อถ้าอย่างเสื้อผ้าอย่างนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับร่างกายสวมใส่แต่ไม่ได้แปะอยู่กับร่างกาย
ก็มึงเสื้อมึงก็แปะอยู่บนตัว
ก็ไม่ใช่เสื้อเอ้ย
ไม่ไงแว่นตาก็แปะอยู่บนร่างกาย
รองเท้า
ถูกต้อง
ฮะแปลว่ารองเท้าอะ
เนี่ยรองเท้าแปะอยู่ตีน
แต่ว่ารองเท้า
อ๋อก็เออก็ make sense อยู่เพราะว่าคำว่าแคปมันก็เคยได้ยินอยู่
แคปไง แคปหมู
อืม
ว่า
ใครเป็นที่หนึ่งในเกมนี้
ไอเอ็มไง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูแน่นอน
ใครจะได้เป็นสะใภ้เหนือ
เซอร์ไพรส์สาวเหนือวันนี้นะคะก็คือพี่เอม
เย
6 คะแนน
้
พี่สาวกับพี่นนท์ได้เท่ากัน4คะแนนค่ะ
อ่ะโดนน้ำโทษ
พี่อานนท์
เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ
ผมขอหงายการ์ดกดเสมอครับเอ็มต้องโดน
โดนอะไร โดนอะไร
คนที่มีคะแนนต่างจากคนที่เสมอต้องโดน